วิ่งมาดังโปรดเดินมารูดใบถอม ชงกาแฟกลมกลอม หอมลอมนกเข้าในกรง มากินกาแฟ นกหัวจุกให้ชม แล้วกินของคม แก่วัดฝ่าทลายโจร มาหาพลาวคูดเข้าให้รูดไล่รอ ไปค่อยลูกต่อ ลอก็ห้ามากับชน แล้วเข้าทำแกง เราก็ต้มเห็ดโคนมาหาขี้โคลน เลี้ยงปลาไหลในบ่อ หัวชาวพอเท้าให้ไปค่อยทอม แต่เราไม่ตอม ไม่ลอมวงกินหอ กินใบสดสด เขี่ยวมดละเอียดละออ ถึงเอาดินสอ มาวาดการ์ตูนให้ลูก ใบทอมเขียวเขียวขูดนอนให้มันออกไป มามวนทางใบ ใส่ยนทนทิมให้ถูก ใบทอมละเอียดพอเท้าเขียวไม่มีดู ทอมที่พอปลูกระวังมวยค่อยไปตอม หัวชาวพอเท้าให้ไปค่อยทอม แต่เราไม่ตอม ไม่ลอมวงกินหอ กินใบสดสด เขียวมดละเอียดละออ ถึงเอาดินสอ มาวาดการ์ตูนให้ลูก ใบทอมเขียวเขียวขูดนอนให้มันออกไป มามวนทางใบ ใส่ยนทนทิมให้ทู ใบทอมละเอียดพอเท้าเขียวไม่มีดู ทอมทีพอปลูกระวังมวยค่อยไปตอม